ทุนประเภทที่ 1 ทุนเรียนดี มีผลการเรียนอันดับหนึ่งประจำปีการศึกษา 2567 มัธยมศึกษาปีที่ 5 แผนการเรียนวิทย์คณิต นางสาวพรสวรรณแพงวัน เกรดเฉลี่ย 3.76 นายธนาคม วุฒิจินดาสกุล เกรดเฉลี่ย 3.676 มัธยมศึกษาปีที่ 5 แผนการเรียนศิลปภาษา นางสาวศิรารักษ์ วัฒนไพลิน เกรดเฉลี่ย 3.87 มัธยมศึกษาปีที่ 5 แผนการเรียนศิลป์เทคโนโลยี นายอภิมุข อนุสกุลโรจน์ เกรดเฉลี่ย 3.71 มัธยมศึกษาปีที่ 4 แผนการเรียนวิทย์คณิต นายชนายุทธ กุศลกรรมบท เกรดเฉลี่ย 3.99 มัธยมศึกษาปีที่ 4 แผนการเรียนศิลปภาษา นางสาวชนะการแซ่เอง เกรดเฉลี่ย 3.97 มัธยมศึกษาปีที่ 4 แผนการเรียนศิลป์เทคโนโลยี นายเกษมศักดิ์ อุราเลิศ เกรดเฉลี่ย 3.54 นายกริน วันทองหลาง เกรดเฉลี่ย 3.54 มัธยมศึกษาปีที่ 3 โปรแกรม EIP เด็กหญิงลักษิกา ปัญญาชัยสกุล เกรดเฉลี่ย 3.84 มัธยมศึกษาปีที่ 3 โปรแกรม DTP เด็กชายจารุกิจ ตั้งพรเจริญสุข เกรดเฉลี่ย 3.95 มัธยมศึกษาปีที่ 3 โปรแกรม EIP เด็กหญิงวิภาพรฤพา เกรดเฉลี่ย 3.96 มัธยมศึกษาปีที่ 3 โปรแกรม DTP เด็กหญิงใบเตย ป้องภัย เกรดเฉลี่ย 3.68 มัธยมศึกษาปีที่ 1 โปรแกรม EIP เด็กชายเอกจิรัตน์ พัชรพรกุล เกรดเฉลี่ย 3.91 มัธยมศึกษาปีที่ 1 โปรแกรม DTP เด็กชายภัทรกร กิจขยัน เกรดเฉลี่ย 3.90 ประถมศึกษาปีที่ 6 เด็กชายเทพมงคล อัศวโรจน์ คะแนนรวม 3,599 คะแนน ประถมศึกษาปีที่ 5 เด็กชายจิรภาส จุธาวัฒนานนท์ คะแนนรวม 3,556 คะแนน ประถมศึกษาปีที่ 4 เด็กหญิงนรีนุช พงศวัสดิ์ คะแนนรวม 3,530 คะแนน ประถมศึกษาปีที่ 3 เด็กชายณปภัส จันดาหงส์ คะแนนรวม 3,606 คะแนน ประถมศึกษาปีที่ 2 เด็กชายมอร์แกน คะแนนรวม 3,495 คะแนน ประถมศึกษาปีที่ 1 เด็กชายธีรัตน์ เสงเจริญสุข คะแนนรวม